เครื่องแกงหน่อไม้เด่นผักขา
ไม่หาไปแน่ๆ
ดอกบักอื้อ
เอาฟัก
ผักกะแยง ผักกะแยง ปลาทูหนึ่งเข่งไง สามกำยี่สิบ
เก็บมาเดี๋ยวนี้
ไม่ใหญ่ข้างเนาะสิบบาท
นั่นว่า มีแมงแคงแมงดาจ้า
คุณแต่เสียบ
ค่ะ
เห็น โกศหน้าดอกทานตะวัน มาตลาดพี่น้อง อันนี้เป็นตลาดนัด นาค่ายทหารจังหวัดยโสธรพี่น้อง ตลาดนัด ค่ายทหารเนาะ ค่ายอีหยังยวนซื้อค่ายเพิ่น
มาค่ายบดินทร์เดชา
ค่ายบดินทร์เดชาพี่น้องจังหวัดยโส เดี๋ยวสิพาแม่ยางเบิง ตลาดนัดเขาเจ้าว่ามันคือทางบ้านเฮาบ่ คือทางร้อยเอ็ดบ่อันนี้คือทางยโส จ้ะอันนั้นเป็นมะพร้าวกะทิ
มะพร้าวกะทิบ่
อันเด้
ข้าวกะทิสิแซ่บ นกเป็ด
เป็ดละจักบาทได้
อันขายตัวละเจ็ดสิบจะมาเอาเป็นคู่ละร้อยสามสิบ
มันลอยอยู่น้ำ
อ่าเขาจะเอาดังไปอ้อมดัง
อืม
เอาบ่
โอ้ยนกปลา
เลี้ยงบ่ได้หรอกแม่
เพราะว่าขันมันสิ
มันจะหากิน
อืมเก็บเด้อ
อันนี้ก็เจ้าเฮ็ดแล้วเรียบร้อย
มันก็อันนั้น จักแล้ว
อันเป็นสัตว์ป่าพ่อใหญ่สิ
ยายอันคู่ร้อยสามสิบติ อันเอาสองถุงอันละร้อยได้บ่ยาย
บ่บ่ได้เลย ไม่ได้ขายตัวละเจ็ดสิบบาท
คือว่าเอาโลดอันร้อยยี่สิบซะไปอันละร้อยยี่สิบ
พอก็จะเอาถุงหนึ่งไหม พอจะไปไว้ทะเล
ถุงเนาะ
ร้อยเศร้าเนาะยายเนาะเอาเหล่ากันออกมา
เพิ่นขายร้อยสามสิบ
ร้อยเศร้าเนาะแม่เนาะ ต่อกัน
อันนี้อันนี้แม่นหยังสันนี่
น้ำยานาง
น้ำยานาง
โอ้น้ำยานาง
น้ำยานาง
น้ำยานางเพิ่นก็เฮ็ดขาย พอแต่ย่างเขามาบ่อนพ่อ <laughs> ได้อยู่บ่ได้เข้าตลาดอยู่พี่น้องซื้อแล้วเพิ่นเพิ่นลดให้ร้อยเศร้าจ้ะ ก็แล้วเลยปกติเพิ่นสิขายตัวละเจ็ดสิบบาท
ไปขายอันไปขายข้าง ทุ่มกับไป
อืม
ได้ยังตัว
มันหายากแท้ๆเด้
บ่คุณพ่อใหญ่เอาใส่ถุงดู
แจ้งไม่ทัน
โอ้เดี๋ยวมาอีกอยู่เดี๋ยวกัน
ใส่ถุงมาหันแล้ว
เดี๋ยวกลับมาจังสิมาซื้อซั่น
เอาแม่
ไปย่างซะก่อนพวกนี้เพิ่นมักซื้อไว้นี่ เพิ่นย่านมันเบิด
ย่ามได้ดอกจังสิลาบลาบ
ตอนลงมาสิบ่ซื้อดอกแต่ว่าคันลงมาฮอดนี่ปั๊บโลด ได้แล้วนกเป็ด
ยายไว้อีกคู่หนึงเด้อ เออร้อยเจ้าเอาเตรียมไว้เลยเพิ่นสิเอา
เอารุ่นหมูมันเสียหลายก็หมูเนี่ยเอาพ่อหมูที่หลัง
เอาหน่อยก็
เอาเอาอยู่เดี๋ยวย่างกลับมาเอา
เตรียมไว้เด้อยายเด้อ
จ้าเอามาโลดสอง
เอาไปหอด
มันต้องซื้อเบิดทุกคนไหม
เด้อเอาสิฝากไว้บ่
โอ้ยถือไปโลดไป
ไปหอดเบิดทุกคนนี่เอามาใส่กันเพื่อตัวละตัวลาบ
อืม <laughs> ไปลาบกินซะเลยนี่ตี ไป
เรามา
จ้าไว้หันละ
ยายเดี๋ยวจะมาเอา
เออคันเบิดแล้วกันแล้วจ้า บ่ซีเรียส จ้า นี่เป็นไข่โต สิเป็นสินค้าคล้ายๆกับบ้านเฮาล่ะพี่น้อง
เอา เข้ามาที่นี่
เพิ่นบ่ทันขายอยู่ไปย่างซะก่อน ไข่นี่ก็ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบร้อยเศร้าร้อยสิบพี่น้อง ว่าสิมาย่างเบิ่งเห็ด เห็ดป่านะพี่น้อง สิมีบ่แต่เก่าทางยโสเพิ่นเห็ดหลาย
เอาเฮ็ดทอดกันบ่เฮ็ดเข็ม
เห็ดเข็มทอด เห็ดเข็มทองทอด
ที่เวียนแล้วเสียคือสิเป็นหยังตลาด
งามแม่นบ่
เป็ดต้ม
เป็ดตัวใหญ่ใหญ่
ตก
เนี่ยใจเป็นหยังตกห่วยห่วย
อันนี้ผัก สดสดพี่น้อง ดอกบักอื้อไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ ผักเด่นนี่ดอกบักอื้อนี่
งามค่ะ
ผักกะแยงบ้านเนาะผักกะแยง
มันบ่ได้ปลูก
ผักกะแยงหน้า
ผักกะแยงหน้า
ใบใหญ่เนาะมันงามเลยแสดงว่ามันงามค่ะ
บาทจ้า
ดอกแค่
นี่บอกประกอบ
ดอกดอกแค่จักบาทกับสิบบาท
บาทจ้า
อ้าวแล้วมันมัน
ทีมงานเราสื่อดีดี
บัวบ้านจ้า
เครื่องแกงหน่อไม้เด่นผักขา
หาปลา
ดอกบักอื้อ
ผักกะแย
ผักกะแยง บักบวบอันนี้เป็นเครื่องแกงหน่อไม้
มันก็มาได้ที่ห้าบาทค่ะ
นี่ก็เป็นตั๊กแตนทอด ตั๊กแตนทอด ดักแด้ทอด นี่เป็น สลัด
โอ้ยที่พอผมประจอมกุ้งหน่อยหน่อย
เนาะ คันมันเจ้าสิเทละจีหน่วย
เบิดเบิดจาน
ดอกแค่ห้าบาท
เอ้ยไม่ใช่กินหน่วยด้วยเนาะ
ละ
กินแล้วขาหมู
อันดอกดอกแค่ห้าบาทเจ้านี่
พอกินเบิดเทื่อละจานเลย
นี่แม่ยายเหรอเก็บใหม่ๆค่ะห้าบาทนี่ก็ดอกสูงเนี่ย
บักพริกหน่อย อืม อืม
อันอันนี้อันนี้จักบาทบาทหาคือกัน
นี่จักบาท
สิบ
จุดเริ่มสิบอยู่ค่ะ
อันนี้ผักชีล้อมนี่
แม่นค่ะ
ไปกินกับลาบเป็ด
สร้างว่า
นกเป็ดตู้เจ้าเด้อ เอากระแม่นตัว
ลาบบ่ลาบ
นี่แม่นี่
แต่ว่าเดี๋ยวให้ลาบ
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าลาบได้อยู่
เฮ็ดจังไดบ่ได้
อันเฮ็ดอันแบบเป็นซอยเป็นตอนเป็นอิหยังออกจากกันน่ะบ่ได้แต่ว่าให้ลาบเป็นคนลาบอะ
คนต้องปรุงว่าต้องว่าคนปรุง
ผักสด บ่เฮ็ดบ้านเห็นเนาะเห็ดเนาะ เออบ่เห็นว่ะ
ออกใหม่ เอาแล้ว ฟาดโก
เอาดีโพด
คือฟาดโก
ยังก็
วัดโก
เออฟาดโกเป็นไงบุญมา
วัดโกก็คั่วซุมื้อมันงามเขาเด้เนาะ
งามบ่
แม่นเฮ็ดได้เด้คู่มือนี่
เยอะข้าง นะถ้าเกษตรน้ำเนี่ยบ่คือเกษตร
จ้ะ
ของแท้ อยู่ของแท้
มันมีของแท้ของปลอมผักเกษตร อันนี้ผักเราต้องไปลอกเอง
กำละ กำละสิบบ่ค่ะ
กำละสิบบาทจ้ะ
เอ้ยยายดี
ว่ามันก็สิโอ้เกษตรน้ำ
เอาจักกำก็น่าเอาไปให้ยาย
อ่อนดี
ผักเกษตรยืดน้ำเนาะ
ปลูกเอาบ่ค่ะ
จ้า
อันนี้ก็ผักกระแยงหน้ากำลังเป็นดอก
แม่น
เอากำหนึ่งค่ะ
แกงหน่อไม้นี่คัก ไปย่างให้สุดเด้อดาว
ไปให้ชุดอยู่ตัว
เออ ไปย่างสุดแล้วมันก็จะมีอะไรบางทางพุ่น
ได้
รางวัลที่หนึ่งก็มาละเด้อจ้า
บอกแมนอยู่
เปิดแผงวันแรกจ้าพ่อมาแล้วนะใหม่ๆเลยพ่อ
โอ้
สองสามหมดแล้ว สองสามที่ขายดีเดี๋ยวสองสาม เขาก็เอาเลขเด็กน้อยน่ะ น้อยตายที่ ทะเบียนรถเหมือนถึงสาม
อันนี้เป็นอาหาร อาหารสำเร็จ อาหารถุง ผัดเผ็ดปลาดุก ไก่ไต้น้ำ น้อยนี่แฮ่งงามน้อย นี่แม่ผักเกษตรงามงาม ผักเกษตร เลอ
ก็เกษตรอันเดียวกัน
งาม ปลาทูนึ่งเข่งใหญ่
เราเงินออกมาก่อน นี่ตัวละห้าสิบ
อืม
หลายคนแล้ว สะอ่อน
ไปใส่
เดี๋ยวก็ย่างรอบ
ตัวละห้า
เอากันไล่เบิ่งแล้ว
หนึ่งสอง
สิบเจ้าก็ไล่
ตัวละห้าสิบ
สามสี่สี่ร้อย
มาเบียง
ตัวละห้าสิบ
สี่ร้อย
โอ้ยสี่ร้อยหนึ่ง
อย่าว่าหนึ่งเด้
สี่ร้อยหนึ่งก็ยังก็สี่ร้อยหนึ่ง
สี่ร้อยถ้วน
หัวใหญ่หรือหัวน้อยครับหัวใหญ่มันก็ ใหญ่มันก็
เอาโลหนึ่งจ้ะ
อันนี้ก็โลหนึ่งครับ
จ้ะ อันนี้ก็โลหนึ่ง
กระเทียมก็โลหนึ่งครับ
พ่อแม่เพิ่นเอาหยัง
หอมแดงรุ่นเจ็ดสิบโลหนึ่ง บักพริกเอาอยู่บ่ครับ
บ่จ้ะ
พริก หอมกระเทียมพริกป่นข้าวคั่วหอมหน่อยหอมใหญ่
โอ้มี
ว่าได้จ้าสามกรัมยี่สิบ
อืม ถั่วสามกำยี่สิบ
ผู้เก็บมาเดี๋ยวนี้
อืม
ถ้าเป็นร้อยไปเฮ็ดงานบ่
มันนั่นเด้ละหน่อย
เก็บใหม่ๆค่ะ
อืมแม่นอยู่
ตำหวานดี
อ่ะ ถือให้
เห็นอยู่
อืม อันอื่นมันก็บ่เอาดอกมันถึงกินแต่ไก่นี่
ปิ้งไก่น้อยปลาแดกบอง
ก็สิได้เอาคือกันนี่ล่ะ
ล่ะ
ข้าวเหนียว
อันเดียวกันบ่
แม่นจ้ะ
ปิ้งเท่าไหร่สิบบาท
ปิ้งละสิบ
สิบบาทแม่
โอ้ยมันหลายแห้งเท่าบาท
เห็นบ่สิบบาท
มาหน่อยมาก็ถือ
บ่จ้ะ
สิบบาทให้เซ่ เอาเพิ่นเรียกซะ ไปกินมื้ออื่นนั่น
เด็กน้อยเขามักหวานๆเนาะ
อืมแม่ก็มาคือกันหวานบ่
หวาน
หวาน
นี่ละเขาสอง
ค่อยมาซื้อ
สามไม้สองไม้
หวาน
นี่เด้อของข่อย
จ้าเอาเดี๋ยว จะให้เพิ่นยี่สิบ
สี่สิบ
เออบ้านใบหาสิบ
สี่สิบ
ไล่ตา
นี่เอาสามไม้
บ้านใบหาสิบ
ไม่ใหญ่ข้างเนาะ
เนาะ
สิบบาท
นั่นว่าตัว สิบบาท
ไม่ง่ายค่ะเดี๋ยวนี้ ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ เดี๋ยวก็จะ
ที่ใส่เหลือเงินบาทน้อย
ไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวหาบาทนะคะ
ถูกถูก
ปีกไก่ไม้ละสิบ จ้ะ แซ่บแซ่บว่าซั่นพี่น้อง
ไม่เด็กเลย เอาอย่างนี้
ตำแจ่ว โอ้ตำแจ่วเสียบไม้
ไม่ดีแต่ของแท้เลย
ของแท้ของจริงแน่นอน
มีแมงแคงแมงดาจ้า
เป็นแต่แซ่บ
เอาค่ะ ตำไม่ไหม้ก็ได้ได้จ้าไม้ละสิบบาท
แต่แซ่บแต่พี่น้อง ไก่น้อย
เอาไปใส่ใส่บาท
โอ้ใส่หน้า
พ่อ พ่อ พ่อใส่อยู่เด้ว่าจัง
ใส่หัว โอ้
เอาใส่ท้ายได้มากันนะ
ใส่ อืม
ใส่หน้าเขาธรรมดาเนี่ย
อืม
หรือว่าดัดแปลงเขาก็ใส่น้ำหัวก็ได้
อืม นั่นเห็นว่าเขาเป็นดอกทานตะวัน โอ้ เอาเอาทำไม
ไปทายของคุณมาทายพี่
โฆษณา
เห็น โฆษณาดอกทานตะวัน
เพื่อนักเรียนโรงเรียนมีหยัง
แนว
อื
เราจัดโรงเรียนจัดนี่นะ
ม เนาะ
ได้
ดีโพดล่ะ
ใส่หน้าแนวเล่น
งาม
อันนั้นนาฬิกา
อืม
นาฬิกา นี่ถุงมือดาว ถุงมือ
เอาถุงมือไปเก็บเห็ดกัน
อืมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป
แดดแล้ว
สิบบาทบ่ ซื้อใส่นี่เพ่
จ้ะเสียได้หน่อย
อืม
ทีมงานเฮาก็สนใจทุกแนวพี่น้อง มันเป็นกางเกง
เออเดี๋ยววัง
เป็นราคาบ่แพง
เดี๋ยววังยี่สิบอืม
ได้แล้วของพะลุงพลังแล้ว
เขานับนับใส่กัน นับใส่กระชุ่มนั่นนะชุ่มเหรียญชุ่มเป็นเหรียญหาเหรียญสิบเขาก็นับหัดใส่อยู่ อืมเดี๋ยวมันขึ้นได้หมด
ไปได้ของครบแล้วพี่น้องกลับแล้วจ้ะ ว่าสิมาหาเห็ดบ่ได้ซ้ำว่าสิมาหาเห็ดป่า แต่เก่าตลาดนี่เพิ่นมีเห็ดป่าหลายพี่น้องเบิ่งต้นไม้เพิ่น มื้อนี้บ่มี สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องพามาย่างเบิ่งตลาดทางยโสกะ สรุปว่าก็คือทางละเอียดนี่ล่ะ ขายของคล้ายๆทางละเอียดพี่น้อง ประมาณนี้เอาไปแล้วค่ะไปแล้วพี่น้อง
กล้วย